จะแกะของขวัญกันแล้ววันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องจะได้อะไรเป็นของขวัญเนาะในวันคริสต์มาส เอาเปิดสิแกะยังไง อะไรนะ ดูดูชอบมาก ชอบมาก สวัสดีค่ะ นี่วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้น้องจะได้ น้องเอลี่จะได้แกะของขวัญแล้วนะคะ นี่เตรียมไว้ให้น้องนะคะ <laughs> วันนี้ทำอ่ะปอเปี๊ยะให้ค่ะ ให้พ่อลูกเขากิน ส่วนเราก็กินอ่ะ กินต้มผัก <laughs> กับปลา กินกับปลาแซลมอนนะคะ มันทอดเนาะ ของทอดเราก็ไม่ค่อยอยากจะ เราก็ไม่อยากกินนะคะ มันเป็นของทอดเนาะปอเปี๊ยะ ทำให้ตั้งเยอะ ทำให้ตั้งเยอะค่ะ ปอเปี๊ยะ แต่ว่ากินหกชิ้นพ่อลูก เอลี่กินเกือบสองชิ้นเลย นี่ค่ะของขวัญ <laughs> ก็ไม่มี มีแค่นี้แหละค่ะของขวัญ แล้วตอนนี้พ่อเขาอาบน้ำให้ลูกอยู่ <laughs> เขาบอกว่า อุ๊ย ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวฉันอาบให้เอง เขาบอก เราก็ อื้อหือ คิดอุทานอยู่ในใจ หืม <laughs> แบบว่าประหลาดใจ แต่ว่าตอนที่ ตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลน่ะ ป๊าป๊าก็ดูแลลูกอะค่ะ สิบวัน ก็ ก็เลย เอ่อ เชื่อใจค่ะ นี่ วันนี้จะแกะของขวัญแล้วนะคะ นี่กลัวน้องนี่ เนี่ย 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 กลัวน้องวิ่งใส่อันนี้ก่อน <laughs> เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลต เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตไงคะ กลัวน้องวิ่งใส่อันนี้แหละ นี่ค่ะ จะแกะของขวัญกันแล้ววันนี้ อืม ค่ะ ต้นคริสต์มาสเหรอ ก็อยู่ดี ไม่ได้เสริมอะไรเยอะค่ะ แค่เอาไฟ ไฟมาใส่อีกค่ะ ไฟที่มีอยู่เนี่ย ที่มันย่อยๆอ่ะ เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นแบบหยดน้ำแข็งอะค่ะ ที่เรามี ปีที่แล้วเนาะ ที่เราซื้อ ซื้อทำแขวนต้นคริสต์มาสเหรอ ก็เลยตกแต่ง แล้วก็ลูกก็เล่นนะคะ ลูกเล่นแล้วก็มันก็หลุด หลุดหายเยอะเลยค่ะ จุก จุกที่แขวนนะคะ มันหาย นี่ค่ะ น้องก็จะแบบดึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจุกอันนี้มันก็หา หาไม่เจอค่ะ มันก็เลย มันเหลือแต่ลูก มันก็เลยแขวนไม่ได้ค่ะ เยอะเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอแล้ว เขาอาบน้ำให้กันอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าป๊าป๊าก็อยากให้เรามาจัดนี่ไง อยากให้เรามาจัด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอลิน่าจะเซอร์ไพรส์ไหมกับของขวัญ ของขวัญอะไรไม่รู้มาตั้งไว้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องจะได้อะไรเป็นของขวัญเนาะในวันคริสต์มาส สวยไหมลูก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ใส่ชุดนอน ช็อกโกแลต <laughs> อีกแล้วเคดัก ดีมันช็อกโกแลต ไม่ได้ลูก อันนี้เอาไว้ก่อน อืมเอามันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ เร็ว มันออกไม่ได้จะให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าเปิดได้ไง ให้ป๊าป๊าเปิดได้เอาไหนก่อน เอาไหนนะหมาม่าก็ลืมแล้วเอานี้ก่อนเหรอเอานี้ก่อน เอาเปิดสิแกะยังไง แกะยังไง แกะไม่เป็นเอออันนี้ เอาแกะสิ แกะไม่เป็นเหรอลูกหืมต้องแกะตรงนี้ ต้องแกะตรงนี้ อืม แกะเลย ไอ้แกะสิ ดึงออก ดึงออกดึงขาดเลย ดึงขาดเลย ดึงออก อ่าเอาเปิดอะไรนะ อ่ะ อ่ะ อะไรนะ อะไรนะ อะไร ก็คือดีว้าวใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออก็ดีเหรอเท่านี้ เท่านี้ ก็คือดี เอาไหมเอาไหมคะ ได้เดี๋ยวเขาเล่นนะ เดี๋ยวเขาเล่นนะ เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนนะคะ เออไว้ตรงนี้เอาไหนอีก เอาไหนอันนี้เหรอ อันนี้ เอานี้เหรอเอาแกะตรงไหน เอาแม่แกะ อืม เอาดึง ดึงออกดึงออกสิลูก อืม ดึงเยอะๆดึงออก ดึงออก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะนี้ก่อน แกะ แกะนี้ก่อนเบิ่ง นี่อะไร อะไร อะไรเอาโต้เอาโต้เดี๋ยวลูก อืม เอาไปเรียบ อ่าเอาโต้ โอ้ยมีฐานให้ด้วย เออแน่นเลย รถไฟตัวลูกมันเป็นรถไฟรถรางนี่ไง นี่ไง เป็นรถรางต้องขี่ราง อืมต้องใส่ถ่านก่อนแล้วให้ป๊าป๊าใส่ถ่าน เอาไหนอีกลูก เออเอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่วางไว้ นี่มานี่มานี่มาเอานี่ เอาไหนอีก เอาน้อยๆอีกเหรอ เอาตัวเลยเอาตัวเลย เออเอาตัวลูกเอาตัวเอาแกะสิ แกะดู อืมเอาเรื่อง ว้าวอะไรอีกแล้ว เอาโต้อีกแล้ว อืม เอาโต้ น้องพูดเอาโต้เอาโต้ อืมไหนมันมาติดสติกเกอร์ เออเดี๋ยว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 ออกมา เอาโต้อีกแล้วมันก็เหมือนเดิมแต่เป็น อันนี้เป็นรถเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ไม่เหมือนเดิมหรอกแต่เป็นรถรางมันเป็นรถเอา รถขน เดี๋ยวไว้นี่เหมือนกัน เอาให้ป๊าป๊าเหรอให้ป๊าใส่ถาด เอาไหนอีกเอาไหนอีกเออของคนจีไว้นี่เอาไหนอีก ต้องเอามือใส่นี้ อันไหนไหนก็ไว้เอาไหนจะแกะอันไหนอีก เอ็นน่าดูก่อน ดูเยอะๆเอานี่เหรอเอานี่อุ้ยอันนี้ทำไมหนักจังเลย เออหนักจังเลย เอาแกะสิ อ่าอันนี้หนักจังเลย อะไรนะ ไหนใช่เหรอใช่ออโต้เหรอไม่ใช่นะ อะไรนะ อะไร แกะออก แกะออกเลย อะไรนะ อันนี้ออก อะไร ของเล่น ของเล่นเด็ก ของเล่น ของให้หน่อย เออมามาแกะ ยู มีอะไร มีกาน้ำด้วยเห็นไหม เออมีกาน้ำทำอย่างนี้ลูกนี่ไง นี่ไงเทน้ำนี่นี่ <laughs> เอามีถาด เออมีถาดให้เราด้วยนี่มีถาดให้ด้วยแก้วชาแก้วกาแฟ เออ เออเดี๋ยวค่อยเล่นนะเดี๋ยวค่อยเล่นนะเอาเดี๋ยวค่อยเล่นลูกเอาไว้ก่อนเอาไว้เอาไหนอีกแกะอันไหน มันจะเล่นเอาไหนอีก เอานี้ แกะอันนี้ แกะอันนี้เหรอ มาก็ห่อดีดีแกะยาก เออ อัดดึงออกดึงออกสิ อ่าดึงกระดาษออก อ่าเก่งจังเลย ดึงออกได้ไหม อันนี้ป๊าป๊าซื้อ ป๊าป๊าซื้อนี่ มาซื้อนี่ให้ ชุดของเล่น ของเล่นชา ของเล่นชงชาชงกาแฟ ดอกไม้สวยเลยดอกไม้สวย อันนี้บอกมาทำ นี่ไงได้แล้วออกมาแล้ว อะไร เออนี่ไง ซื้อไปอีกแล้ว ตอนวันเกิดก็ซื้อแบบรางรถราง นี่ใส่กับรถพอดีค่ะ นี่ค่ะติดต่อแล้วรถมันก็จะวิ่ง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  นะเออเอาโต้อยู่สำหรับเอาโต้เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าทำเดี๋ยวเราเรียกกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เออเอาไว้อันนี้แกะอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะอะไรอีกมาม่าบ้าง อันเหลือสามกล่องเอาอะไร เอาไหนเอานี้ เอานี้เหรอ อืมเอานี้แหละ กล่องใหญ่มากเลย กล่องใหญ่จังเลย อืม ยา แกะออกดึงออกมา นี่ต้องอันนี้ก่อนรู้แกะกระดาษ เดี๋ยว ดึงกระดาษออกมา เอาไว้ ไป ดึงออก อะไรนะอันนี้นะ อันนี้อันนี้หมามาซื้อให้ใช่ไหมเนี่ยเอาเปิดสิ ว้าวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมิมี่เหรอใช่มิมี่ไหม มิมี่หรือพี่กวางอันนี้พี่กวางนะนี่ เออหมามาซื้อให้นะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมามาทำอันนี้ให้ต้องกดตรงนี้กดตรงนี้ก่อน แล้วกดสิกดตรงนี้ กดแรงๆ กลัว แรกๆก็กลัว อ่าอ่าป๊าป๊าซื้อซื้อสุนัข ซื้อมาซื้อหุ่นหุ่นซื้อสุนัขให้ตอนแรกก็กลัววันแรกกลัวมาก อันนี้ซื้อ ตอนนี้รักเลยอยู่อยู่ในห้องแล้วค่ะอยู่ในห้องเอากดอีกทีสิ หุ่นหุ่นอยู่ในห้องเหมือนหุ่นหุ่นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เจ้าเหรอลูกเจ้าเหรอ จะเอาช็อกโกแลตเหรออย่าขึ้นอย่าขึ้น นะมาแกะแกะอันนี้ให้เสร็จก่อน แกะอันไหนอีกนะ แกะไหน แกะนี่ไหม แกะไหนเดี๋ยวเลย เออให้อยู่นี่ให้อยู่นี่ เออมามากดให้อันนี้ แกะสิ เอาลูกอ่ะ ดึงออก ดึงออกเลย ดึงออก ดึงออกเลย เออ อู้กระดาษเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวมากดอ่ะ ออกแล้ว อะไรอีกตัวต่ออีกแล้ว ป้าซื้อแต่ตัวต่อมาให้เลย เออตัวต่อนี่ตัวต่อ ตัวต่อนะเดี๋ยวเราเล่นกันนะเอาไว้นี่ โอ้ยเยอะเลย ย่าสุดท้ายนี่สุดท้าย อย่างเนาะ อ่าสุดท้ายเอาจบแล้วมา เอาเร็วโอเค มันหมดแล้วลูก รถราง รางมันมีสองคันไง มีสองคันมันก็เลยมีสองรางอ่ารถรางเหมือนเดิม เหมือนเดิม รถรางเหมือนเดิมเหมือนเดิม อะไร หมดแล้วหมดแล้วอะไรหมดแล้วนี่ก็ดี ก็ดี กลัวทำไมกลัวอย่ามาเขินนะอย่ามาเขินนะ เอาเขินเลยเหรอเอาเขินเอาอยู่นี่แล้วของเล่น ชอบอันไหนชอบของเล่นของหมาม้าหมามาบานี้ เอออันนี้ตัวต่อเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเล่นลูก นี่ตัวต่อเหมือนกันอ่าจบแล้ว เอาช็อกโกแลตเหรอลูก ไปเอาถุงเท้าน่ะถุงเท้าถุงเท้าที่เอาไปให้ป๊าป๊าช็อกโกแลตอยู่กับป๊าป๊าไป ไปเอามา อันนี้ไว้ ไปเอามาป๊ามาเอาให้ นี่โอเคเดียอยู่นี่ อ่ามาแกะ อันนี้มันดึงออกไม่ออกอะลูก ดีโซเคนออกมาเนี่ยนี่ เย้ นี่ไงต้องใส่สิ กลัวอีกกลัวทำไมลูก อ่าลูกอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวมาให้ให้กินอันเดียว อนุญาตให้กินอันหนึ่งเข้าใจไหมคะ อนุญาตให้กินอันหนึ่ง กินอันหนึ่งนะลูกนะ อ่ะก็กดตรงนี้ไง กดแรงๆสิลูก อ่ากดแรงๆ กินช็อกโกแลตแล้วก็ไปแปรงฟันแล้วก็นอนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะดูกล้องสิคะ มองกล้องค่ะ ว้ายเดี๋ยวจะสร้างแต่ลูกฉัน เนาะเห็นหลาวตอกอยู่ ลูกเห็นหลาวตอกอยู่เอาไหนลูก อันไหนเนาะอันไหนเนาะเอาไข่หรือเอาอะไร เอาเอากระดิ่งไหม กระดิ่งนะแกะเอาสิแกะเป็นไหมพอแล้วนะกินอันเดียวกินเยอะไม่ได้ กินอันเดียวนะคะนี่มาดู อืม อร่อยไหมกินอันเดียวพอนะกินแล้วหมอพาไปแปรงฟันเตรียมตัวมาสิ มา มาบ๊ายบายกันก่อน เฮ้ยหมามาน่าจะไม่ถูก น่าจะไม่ถูก นี่แหละมันวิ่งไปวิ่งมา นี่ค่ะ ของขวัญหนู นี่ อนุญาตให้กินช็อกโกแลตอันนึง เป็นกระดิ่ง <laughs> เป็นกระดิ่งกิ้งกิ้งไหนยืหันหน้ามาหามาม่าฮะเงยหน้าขึ้นมาสิ เงยหน้าขึ้นมาลูก ไหน เออ เดี๋ยวป๊าป๊าใส่ถ่านให้ เดี๋ยวเร็ว กดสิล่ะ มันมีที่กดอยู่ลูก น่ะป๊าป๊าเปิดใส่ถ่านแล้วนะ กดสิคะ กดตรงไหน เก่งจังเลย บ๊ายบาย Merry Christmas นะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เร็วๆ หนูได้ของขวัญเยอะเลย บ๊ายบายก่อน เร็วๆ มองโคโคเดียเหรอลูก หืมมองจระเข้เหรอ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> ไม่สน สนเลย บ๊ายบายค่ะ ไม่สนเลย บ๊ายบายนะคะ Merry Christmas นะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูดูชอบมาก ชอบมาก <laughs> อันไหนลูก อันนั้นมาม่าเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะมาม่าเก็บไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นลูก